ครับผมพ่อแม่พี่น้องตอนนี้มาเจอกับเจ้าโชคนะครับผมมาเจอกับเจ้าโชคแล้ว ดูเขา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  เขาทำอะไรนี่ ทำอะไรนี่เขาทำอะไรนี่เจ้าโชคนี่ เขาฟัดเหลือเกินรู้หรือเปล่าอะไรนะอย่าไปข้าม เจ้าโชคทำไมมันบอกไม่ฟังจังเลย อย่าไปกัดตัวนั้นนะอย่าไปกัดเอาตัวนี้ตัวนี้ เอาแล้วเอาแล้วเจ้าโชคเอาแล้วเจ้าโชค โอ้กัดจริงๆถ่านไฟฉายกัดถ่านไฟฉายจริงๆไม่น่าเลยถึงได้ชัก จนตาเหลือกตาลานแบบนี้นะอย่าไปกัด มันไม่รู้เรื่องอะไรเลยนี่โอ้ กัดไปทั่ว มีหน้ากัดถ่านไฟฉายมันก็ตาเหลือกตาลานดิโอ้ยนี่มีแต่สารเคมีทั้งนั้นเลย โอ้ยโชคเอ้ย ทำไมเป็นแบบนี้นึกว่ามันเป็นโรคอะไร ไม่ใช่นะโชคนี่ไม่ใช่ มันไม่ใช่ เอา เอา วิ่งอะไรดีใจเหรอพ่อมาเนี่ยดีใจเหรอ วิ่งอะไรของเขานี่เขาวิ่งอะไรของเขานี่โอ้โห เดี๋ยวจะมาโผล่ที่นี่เอาละ โผล่เดี๋ยวก็วิ่ง เขาชอบล่าสัตว์เขาชอบวิ่งชอบอะไร ดูไปออกตรงนู้นแล้วก็เดี๋ยวมาเข้าตรงนี้อีกเหมือนเดิมดีใจถ้าพ่อมาเนี่ยดีใจ ปวดหัวกับเขาแล้วดีใจแล้วก็นักหนาเนี่ยฮะ นี่ วิ่งหนูแข็งแรงนะคุณพ่อนะหนูไม่งอแล้วนะหนูไม่งอแล้วหนูวิ่งกระฉูดเลยนะเดี๋ยวนี้นะคุณพ่อ จะบอกให้นะ เดี๋ยวก่อน ไปตักน้ำให้เขาก่อน จอมซนไอ้จอมซนไอ้นี่ไอ้จอมซน ดูเขาดูเขาไอ้จอมซนเขาทำอะไรเนี่ย จอมซน หนูเหนื่อยนะคุณพ่อมากินน้ำเลยมากินน้ำเลยกินน้ำโชคดีมากินน้ำเลย โชคมานี่มานี่ กินน้ำกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน นั่น ดูขนเขานะพ่อแม่พี่น้องนะดูขนเขา เขาเหนื่อยนะพ่อหนูเหนื่อยนะพ่อพ่อเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วหนูพ่อหนูเหนื่อยแล้วนะหนูวิ่งก็ฉูดเนี่ย หลายรอบแล้วนะหนูเหนื่อยแล้วนะจะบอกให้ หนูเหนื่อยคุณพ่อหนูเหนื่อย เหนื่อยแล้วมาเล่นกับพ่ออีกมาเล่นกับพ่ออีกเอางี้นะ เอา ไม่เล่นด้วยหรอก ชอบเล่นชอบดื้อชอบฟัดชอบเบี่ยง ไปเล่นอะไรมามอมแมมหมดฮะโชคฮะ เล่นอะไรมามอมแมมหมดโอ้ยนี่ เขาไม่มอมแมมจังเลยเฮ้ยโชคนะทำไมมอมแมมจังเลยเฮ้ยโชค เป็นอะไรถึงเป็นแบบนี้ทำไมต้องมอมแมมแบบนี้โชค ขอมือหน่อยขอมือหน่อยหวัดดีพ่อดิหวัดดีพ่อหวัดดีพ่อหวัดดีพ่อ หวัดดีพ่อหวัดดีพ่อหวัดดีพ่อ หวัดดีพ่อหวัดดีพ่อหวัดดีพ่อ หวัดดีพ่อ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  สวัสดีพ่อสวัสดีพ่อ อ้าวมากัดอะไรอีกเจ้านี่กัดอะไรอีกหึ ตั้งแต่เป็นสาวมานี่มันเป็นโรคอะไรของเขาฮะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้เอามือเขาน่ะมือเขาน่ะเอามาวุ่นวายอะไรกับขาพ่อนี่ฮะ มันเคี้ยวไปทั่วนะโชคนะ มันเคี้ยวไปทั่วนะโชคนะ ทำไมถึงมันเคี้ยวไปทั่วแบบนี้ฮะโชคฮะ ฮะ เมื่อมันเคี้ยวไปทั่วแบบนี้โชค อืม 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 นี่แข็งแรงมานี่ชักซนนะชักซนนะ อืม ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว เขาชอบซนกับพ่อวะ เป็นไรไม่รู้เขาเนี่ย ดูมองตาพ่อดูมองดูมองดูเขามอง ดูเขามอง <laughs> มากัดอะไรทำไมมาชอบฟัดจังเลยทำไมมาพ่อน่ะ นอนนอน นอนนิ่งๆอยู่นิ่งๆได้ไหมไอ้ขี้ดื้อ ดูนิ่งๆได้ไหมขี้ดื้อนะฮะ อืม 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 จอมซนนี่เขาละ จอมซนนี่เขาละ เขาละจอมซนเนี่ย ไปเล่นอะไรมาเลอะเทอะหมดเลยฮะ อืม อืม มามามาสวัสดีพ่อสวัสดีพ่อ อืม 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 ไม่อยากหยอกคุณพ่อจังเลยเฮ้ยทำไมอยากหยอกจังเลยคุณพ่อนะฮะ อืม หมั่นไส้คุณพ่อหนูอยากยุกอยาก ฟัดคุณพ่อหนูอยากฟัดคุณพ่อจังเลยฮะ อืม อย่ามายุ่งกับหนูนะ เอาแล้ว เอาแล้ว เขาวิ่งวนละเขาวิ่งวนละเอาแล้วกับคุณพ่อเนี่ยไม่รู้เป็นโรคอะไรเขา อือหือ อือหือเขาว่าอือ อือ อยากฟัดจังเลยคุณพ่อนี่พ่อ ไม่สนแล้วคุณพ่อหนูไม่สนแล้วนะ อืมอืมอืม อืม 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 อืมพัดคุณพ่อหนูสนแล้วคุณพ่อนะหนูไม่สนแล้วหนูฟัดคุณพ่อดีกว่า อืม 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 <laughs> เขาเอาจริงนะกับพ่อเนี่ยเขาเอาจริงนะ อืมอืม แล้วทำไมเอาจริงจังเลยกับคุณพ่อเนี่ยฮึ เจออุ้มแล้วเจออุ้มแล้ว <laughs> เอาพอ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่แวะเข้ามาชมบ่าวต๋อยกกอกครับขอบคุณครับสวัสดีครับ